ทีนี้เดี๋ยวจะให้ไปดูในหน้าตาตัวแอปพลิเคชันไม่แน่ใจว่ามีใครได้ได้ได้ดาวน์โหลดแอปมาแล้วบ้าง
ใช่ค่ะน้องๆโหลดแล้วโหลดไปแล้วค่ะแล้วน้องๆก็ไปเลือกหนังสือไปแล้วอะค่ะไหนคุณลองลองลองดูนะคะว่าได้ไหมคะ
อ๋อ เออเดี๋ยวมันอาจจะต้องใช้เวลาในการหาหาข้อมูลนะคะ ให้คุณครูส่งรายชื่อทั้งหมดไปที่ inbox ดีกว่านะคะ เพราะว่ามันจะต้องใช้เวลาในการเช็คข้อมูลนิดนึง แต่เดี๋ยวจะแชร์ในส่วนของตัวหน้าจอนะคะว่า ให้ดูคร่าวๆว่าพอเราเข้าไปในแอปแล้วเนี่ย
มันสามารถค้นหาได้ใช่ไหมคะว่าจะว่าหนังสือเล่มนี้อ่านไปแล้วเพราะว่าคุณครูไปตอนแรกอ่านก็ได้
คือคือในแอปมันยังไม่ครบถ้วนนะคะ คุณครูในแอปมันจะยังไม่ครบถ้วน เพราะว่าหนังสือบางเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ถูกอ่านในแอป มันถูกอ่านโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ ดังนั้นน่ะบางทีถ้าเช็คแต่ในแอปเนี่ยอาจจะยังไม่ข้อมูลอาจจะยังไม่ไม่ครบถ้วนทั้งหมด รบกวนคุณครูค่ะ รวบรวมรายชื่อหนังสือทั้งหมดส่งมาใน inbox page นะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะเช็คให้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ลงทะเบียนให้ ทีนี้พอน้องนะคะ ดูดูสองฝั่งด้านซ้ายเนี่ยจะเป็น iOS นะคะ ด้านขวาจะเป็น Android ก็ให้เราเข้าทางฝั่งที่เป็น Volunteer นะคะ ให้เราเข้าฝั่งที่เป็น Volunteer หน้าตามันแตกต่างกันนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ก็ sign in with Facebook ได้เลยก็จะง่ายนะคะ ง่ายง่ายกว่า แล้วก็พอเราเข้ามาเนี่ยให้ลองไปดูดูด้านล่างนะคะทำทำสัญลักษณ์ไว้เนี่ยหมายเลขหมายเลขสามละกันอาจากซ้ายเนี่ยหมายเลขสามคือ book คือถ้าเราต้องการจะสร้างเป็นหนังสืออ่านเป็นหนังสือก็ให้เลือก books นะคะ ถ้าจะถัดมานะคะหมายเลขสองถ้าจะสร้างเป็นบทความก็เลือก article หรือถ้าใครลงเป็นภาษาไทยก็จะเป็นบทความนะคะ และขวามือสุดเนี่ยก็จะเป็นโปรไฟล์ของตัวเอง โปรไฟล์ของเราเองนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ อย่างอันนี้นะคะ ถ้าเราเลือก book เนี่ยเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้ เราสามารถที่จะสแกนหนังสือ อันนี้หลังจากที่เราเช็ครายชื่อหนังสือกันแล้วนะคะ ว่าน้องๆสามารถทำได้ เนี่ยก็สามารถสแกนหนังสแกนได้ ถ้า ไอ เอส บี เอ็น หนังสือเล่มนั้นมันเคยลงไว้นะคะ ก็สแกนได้มันก็จะขึ้นหัวข้อต่างๆมา ถ้าไม่มีเราก็สามารถจะพิมพ์ชื่อหนังสือเข้าไป เลือกหมวดหมู่นะคะ ให้สร้างเป็น private นะคะ ตรง book setting อะค่ะ เพราะว่าถ้าสร้างเป็น public เนี่ยเอ่อคนอื่นเขาจะมาอ่านร่วมกับเราได้ ซึ่งคุณภาพเรามันจะควบคุมคุณภาพยากมาก ก็อยากให้ถ้าใครตั้งใจที่จะอ่านแล้วเนี่ยค่ะ ให้เลือกเป็น private ให้ให้ตัวเองอ่านได้คนเดียวนะคะ อย่างของ iOS เนี่ยมันก็จะมีปุ่มให้เลือกเป็น private เป็น public นะคะ แต่ว่าของ Android เนี่ยมันจะมีเป็นเห็นไหมคะปุ่มสีน้ำเงินนี่คือเลื่อนซ้ายขวานะคะ เปิดเป็น public หรือปิดไว้นะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลตามนี้เลย มีกี่หัวข้อ มีกี่บท มีกี่หน้านะคะ รายละเอียดของหนังสือทั้งหมด ต่อมานะคะ อันนี้เข้ามาที่โปรไฟล์บ้าง โปรไฟล์ของเราเองนะคะ มันก็จะขึ้นมาว่า เอ่อ เนี่ยที่เราอ่านไปเนี่ย เราเริ่มอ่านไปแล้วหรือยัง อ่านไปกี่บท อ่านไปกี่เรื่อง อ่าน เอ่อ บทความไปกี่เรื่อง เวลารวมเท่าไหร่ อันนี้ในกรณีที่เราเข้ามาในโปรไฟล์ตัวเอง ถ้ายังไม่ได้เริ่มอ่านเนี่ย มันก็จะยังไม่มีอะไร แต่ในโปรไฟล์มีความสำคัญ เพราะว่าเราสามารถที่จะมาฟังหนังสือตัวอย่างได้ เห็นไหมคะ จะมี example record books เนี่ยค่ะ กับ article นะคะ สามารถเข้าไปฟังได้ อันเนี้ยจะเป็นตัวอย่างหนังสือหรือบทความที่เขาอ่านไว้ เพราะว่าในบทความอื่นๆ หรือหนังสือเล่มอื่นๆ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปฟังของคนอื่นได้เลย เราฟังได้เฉพาะตัวอย่างเท่านั้น เพราะว่ามันมีในเรื่องของลิขสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ แต่ทีเนี้ย ในตัวอย่างของหนังสือหรือบทความที่น้องๆสามารถเข้าไปฟังได้เนี่ยค่ะ จะมันจะไม่มีแพทเทิร์นแรกแบบที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะว่าบทความชื่ออะไรหรือหนังสือชื่ออะไรใครเป็นผู้แต่งมันจะไม่มีรายละเอียดอันนั้น ให้น้องเนี่ยใส่เข้าไปเองเป็นหัวข้อแรกนะคะ ในชื่อของหนังสือ อ่า ทีนี้อย่างสมมุติว่าเรามีอยู่หนึ่งเรื่องคือเรื่อง เก้าสิบเก้า วิธีเปลี่ยนตัวเอง ตัวเลข สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่ายังไง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าในโครงสร้างหนังสือเราทำตั้งแต่ชื่อหนังสือปกหน้าปกในมาหมดละนะคะ จนถึงปกหลัง อ่ะสมมติตีไป ยี่สิบ หัวข้อ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าเราอ่านไปแล้วเนี่ย เอ่อ ประมาณ หก หัวข้อนะคะ หก หัวข้อก็คือคิดไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรายังอ่านไม่จบนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าน้องไปทำแค่ สาม หัวข้อ จริงๆมี สิบ หัวข้อ แล้วมันขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็แสดงว่า เอ่อ จริงๆแล้วหัวข้อเนี่ยไม่จบนะคะ เพียงแต่ว่าน้องๆสร้างมา สาม หัวข้อแล้วอ่านไป สาม หัวข้อมันก็เลยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่า ทีนี้ถ้าเราจะเข้าไปบันทึกต่อ เรากดเข้าไปลองสังเกตดูนะคะ unread หมายความว่าในหัวข้อนี้จะยังไม่มีการบันทึกเสียงเลย เนี่ย ปกหน้าปกในคำนำสารบัญเนี่ย โดยปกติแล้วหนังสือจะเรียงเนื้อหาตามนี้นะคะ มีชื่อหนังสือ มีปกหน้าปกใน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยหัวข้อก็จะ เอ่อ ลำดับตามหนังสือเล่มนั้นๆนะคะ อันไหนที่มันอ่านไปแล้วมีการบันทึกเสียงไปแล้วเนี่ยก็จะมีคำว่า read read แล้วก็สามารถที่จะเข้าไป edit ได้นะคะ กดฟังได้ edit ได้ แบบนี้หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ สองฝั่ง เมื่อกดเข้าไปบันทึกเสียงค่ะ หน้าตา iOS จะเป็นด้านซ้าย Android เป็นด้านขวา กดปุ่มเดิมนะคะ บันทึกเสียงเสร็จ ถ้าจะกดหยุดก็กดที่ปุ่มเดิม อ่ะ อันนี้พอเรากดเสร็จแล้วเนี่ย บันทึกเสียงนะคะ ใน ในแต่ละช่วงที่เรากดหยุดเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสเกลเสียงมาให้ สเกลเสียงต้องสูงนะคะ แล้วก็ตอนอ่านเนี่ย เราบอกว่าน้องๆไม่ต้องใช้ small talk แต่ตอนฟังน้องอาจจะลองใช้ หูฟังฟังก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้ฟังว่า เอ้ย มันมีเสียงรบกวนเยอะไหม เสียงมันดังโอเคยัง แต่ว่าต้องให้ดูว่าสเกลเสียงต้องสูงนะคะ ทีนี้สมมุติว่าวันนี้น้องอ่านไปได้แค่นี้พอละ หรือว่าแบบ เอ้ย เดี๋ยวกลัวว่าระหว่างทางก่อนที่จะอ่านเสร็จวันเนี้ย กลัวว่าเดี๋ยว เอ่อ เครื่องมีปัญหา เดี๋ยวกลัวจะลืมเซฟลืมอะไร มีให้เลือกสองอย่างนะคะ ก็คือไปที่หมายเลขหนึ่ง กดเซฟ กดบันทึกนะคะ ซึ่งอันเนี้ยพอเรากดบันทึกแล้วเนี่ย เราต้องไปหาให้เจอไอตอนเลือกใช้งาน มันจะอยู่ในเครื่องเรานั่นแหละ แต่มันจะหาค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง ก็เลยจะแนะนำว่าให้กด finish และ send ไปเลย ซึ่งพอเรากด finish และ send เนี่ย มันจะขึ้นไปอยู่ในระบบของแอปละ นั่นหมายความว่าทุกคนฟังได้หมด แต่ถึงแม้ว่าจะอ่านไม่จบก็ตามนะคะ แต่มันมีข้อดีคือเราสามารถเลือกหนังสือแบบพอเราเข้ามาที่โปรไฟล์ตัวเองแล้วมาอ่านต่อมันจะหาง่ายนะคะ หรือถ้าน้องบอกว่าน้องยังไม่อยากไอ send ขึ้นไปยังไม่ finish ยังไม่ send เพราะว่ามันยังไม่จบจริง อยากจะเก็บไว้ในเครื่องตัวเองก่อน แต่ก็นั้น memory จะไอ้ memory จะต้องมีค่อนข้างพอสมควรนะคะ แล้วก็ต้องเอ่อเวลาจะ import เข้ามาเนี่ยก็ต้องไปหาไฟล์ให้เจอ ดังนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็เลยอยากจะแนะนำแบบนี้นะคะ กด set finish and send ไปเลย แล้วพอเราจะกลับเข้ามาแก้ไขใหม่เนี่ย เราก็เข้าไปที่โปรไฟล์ตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็เลือกหนังสือที่เราอ่านค้างไว้ อยากจะ edit อยากจะแก้ไขก็ทำได้เลยนะคะ แบบนี้ ทีนี้อันนี้เป็นขั้นตอนการ edit ค่ะ การ edit เนี่ยนะคะ เราสามารถที่จะไปเลือกได้ อาจน้องๆดูที่มุมขวาล่างนะคะ หมายเลขสาม มุมขวาล่างตอนนี้สถานะมันขึ้นเป็น normal หรือปกติในภาษาไทยนะคะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะแสดงหน้าจอแบบนี้ค่ะ มี normal มี insert มี overwrite มี cut audio ก็คือมีทั้งบันทึกปกติกดบันทึกต่อได้เลย หรือจะ insert คำว่ากดบันทึกต่อเนี่ยคือเอ่อสมมุติว่าเราอัดไปห้านาทีแล้วเนี่ย พอบันทึกต่อเนี่ยมันก็จะไปต่อนาทีที่ห้า ถ้าเรากด insert เราก็ต้องหาจุดที่เราจะอัดแทรกเข้าไป กด overwrite ก็คือการอัดทับ ต้องไปเลือกคลุมจุดที่เราต้องการจะอัดทับ อย่างเช่นอ่านไปห้าประโยค แล้วต้องการจะอัดทับประโยคที่ห้า ซึ่งการอัดทับกับการ cut audio เนี่ยเอ่อคล้ายกันนะคะ คืออย่าง overwrite อัดทับเนี่ย เราเลือกส่วนที่เราต้องการจะบันทึกเสียงทับเข้าไป แต่ถ้าเราจะหรือเราจะเลือกตัดก่อน cut audio ก่อน คือเลือกจุด cut ลบออกไป แล้วก็ค่อยอัดบันทึกต่อก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะคะ ก็อยากจะให้ทดลองใช้ทดลองเล่นกันดูก่อน เนี่ย แล้วทีนี้พอสมมุติว่าน้องๆทำเสร็จนะคะ น้องๆทำเสร็จจากแอปเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เวลาพี่ๆเอามาในห้องสมุดมาทำงานต่อก็คือจะต้อง import ทั้งหมดอะค่ะ เอาเข้ามาไว้ในโปรแกรมนี้อีกครั้งเพื่อที่จะมาตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นเป็นตัวอย่าง ทีนี้ ตอนอ่านนะคะ ยังไม่อ่านให้จบนะคะ ให้น้องๆทำหัวข้อให้เสร็จ แล้วก็อ่านมาสัก หนึ่งถึงสอง หัวข้อนะคะ เพื่อที่ว่า เอ่อ แล้วก็ส่งลิงก์มา แชร์ลิงก์มา เพื่อที่เราจะได้ เอ่อ ไปเช็คให้ว่าน้องๆอ่านดีหรือยัง มีอะไรต้องแก้ไขไหม มีเสียงรบกวนไหม ระดับเสียงโอเคหรือยังนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะส่ง feedback ไปแล้วน้องๆค่อยปรับปรุงแล้วก็อ่านต่อ ไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดแบบน้องไม่รู้อ่านมาอ่านมาแล้วแบบมันอาจจะเป็นไม่ได้มีปัญหาที่การอ่านของเรา แต่มันเป็นปัญหาของ เอ่อ มีเสียงรบกวนเนี่ย มันก็จะทำให้เสียหาย แล้วก็ไม่สามารถนำมาใช้งานได้จริงได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูในฝั่งที่เราทำงานกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวแอป หรือตัวไอตัวโปรแกรม โอ บี เนี่ยนะคะ ที่อ่านกับโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ย ผลสุดท้ายปลายทางเนี่ย นอกจากช่องทางการให้บริการที่พี่อีกบอกว่าคนตาบอดฟังผ่านสายด่วน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ แล้วนะคะ อันเนี้ยเรียกว่า Tap to Read Mobile เป็นแอปพลิเคชัน Tap to Read สำหรับคนตาบอดที่เขาใช้สมาร์ทโฟน เขาจะโหลดแอปมา พอโหลดแอปมาสมมุติตอนนี้เขาเลือกหนังสือชื่อเรื่องของขวัญขึ้นมาฟัง น้องๆจะเห็นว่าในหัวข้อสารบัญอ่ะเหมือนกับที่เราทำในเมื่อกี้เลย เห็นไหมคะ จะมีชื่อหนังสือ มีปกหน้า มีปกใน มีหัวข้อต่างๆ แบบนี้ แล้วเขาก็จะกดฟังนะคะ เขาก็จะกดฟังเป็นหัวข้อหัวข้อไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูนะคะว่า เอ้ย จากต้นทางที่น้องๆทำเนี่ย อ่านผ่านแอป หรือว่าใครที่แบบสนใจนอกจากแอป แล้วอยากเรียนรู้การใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เรียกว่า โอ บี เพื่อที่จะได้ให้งานมันมีคุณภาพมากขึ้น แล้วก็เอ่อสามารถ edit อะไรได้ง่ายได้คุณภาพมากกว่าเนี่ย ก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะ ติดต่อทางเพจได้เช่นเดียวกัน แล้วก็มาถึงปลายทางที่คนตาบอดฟัง ว่าอย่างในตัวอย่างเนี้ยพอเป็นแอป เอ่อ Tap to Read แล้วเนี่ย หน้าตาที่เขาฟังมันเป็นยังไง มันก็คือจุดเริ่มต้นที่เราทำนะคะ มีกี่หัวข้อ หัวข้ออะไรบ้าง คนตาบอดก็ได้ฟังตามนั้น คุณภาพเสียงคุณภาพอะไรก็จะตามนั้นเลย ตามที่เราทำนะ อันนี้ก็เป็นโดยแบบเรียกว่าเป็นฉบับ ก็ไม่ได้ย่อนะคะ อันนี้ไม่ได้ย่อเลยนะคะ ครบถ้วนสมบูรณ์เพียงแต่ว่าในเรื่องของการยกตัวอย่างหรือว่าอะไรเนี่ย อาจจะให้มันกระชับนิดนึงนะคะ ซึ่งหลังจากนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือฝากคุณครูในเรื่องของส่ง ส่งรายชื่อหนังสือเข้ามานะคะ
ส่งไปแล้วค่ะ
มาทาง inbox page ค่ะ ก็เดี๋ยวรอน้องแอดมินนะคะ ตอบกลับไปแล้วก็ค่อยเริ่มต้นอ่าน แล้วก็อย่าลืมว่าต้องส่งตัวอย่างด้วยนะคะ ส่งเป็นลิงก์แชร์ลิงก์มาค่ะ
ได้ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากเลยนะคะคุณอาจารย์คะที่อุตส่าห์มาให้ความรู้เด็กๆค่ะเดี๋ยวเด็กๆเขาก็
ค่ะก็เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงถ้า
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งลิงก์ตัวที่อบรมไปเนี่ยค่ะ ให้ ให้ส่ง ส่งกลับให้คุณครูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เมื่อสักครู่เห็นว่าน้องแอดมินก็ได้ส่งพวกลิงก์
ได้ ค่ะ
YouTube อะไรต่างๆ เผื่อว่าน้องๆอยากศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมอะค่ะ
อ๋อ select อ๋อเดี๋ยว select ไว้โอเคค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
งั้นเดี๋ยว
ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่อิกมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ส่ง
ก็ไม่มีอะค่ะก็
<laughs>
ขอให้อ่านให้สำเร็จกันทุกท่านนะคะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอบคุณคุณครูด้วย
ค่ะขอขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะขอขอบคุณคุณครูด้วยนะคะค่ะก็
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
รอผลงานนะคะรอผลงานค่ะขอบคุณค่ะ
ต้องทำไม่สำเร็จค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ